ฝนตกค่ะ สวัสดีค่ะมานาฝนตกพอดีว่าจะมาให้อาหารปลาค่ะ ปกติก็จะปล่อยน้ำทิ้งนี่ก็เลย เอาท่อมาใส่ค่ะ นี่ค่ะ สระที่คุณแม่ขุด2 ปีแล้วนะคะ ดินที่ขุดมาก็จะเป็นดินเนี่ยค่ะ ดิน เป็นดินลูกรังค่ะ ก็ปลูกอะไรค่อนข้างจะยากนะคะ อันนี้ฝนตกแล้วก็แดดออก ตกนิดเดียวค่ะ ตกไม่เยอะนะคะ หยุดแล้วค่ะ ฝนหยุดแป๊บเดียวเนี่ยค่ะ แม่ก็เอาไม้ไปพาดไว้ตรงนี้ เอาไม่ให้น้ำเซาะ สระนี้คุณแม่ขุด 20,000 กว่านะคะ มีคลิปเก่าๆแม่ขุดอยู่นะคะ อันนี้ขุดด้วยทุนส่วนตัวค่ะ พอขุดแล้วก็น้ำไม่แห้งนะคะ โดยปกติเนี่ยสระนี้จะตื้นค่ะ เดี๋ยวก็มาดูนะคะมันปลูกอะไรไว้บ้าง อันนี้ก็ไม่รู้ต้นอะไร เนี่ยค่ะ ก็สูงแล้วนะคะ แต่ไม่ทราบว่าต้นอะไรค่ะ ชะอมมะขางามค่ะ ต้นสูง น่าจะเป็นต้นลำดวนนะคะ นี่ก็ คุณแม่ว่าน่าจะเป็นแคนาหรือต้นอะไรก็ไม่ทราบค่ะ เอามาปลูกเองนะคะ แต่จำไม่ได้ว่าต้นอะไรต้นนี้ แล้วก็ต้นโน้นก็ดอกคูณค่ะ เป็นต้นชมพู่นะคะ เราก็ปลูกอย่างนี้ค่ะ แล้วก็ปลูกเพื่อที่จะเป็นเศรษฐกิจพอเพียงอะนะคะ นี่ก็พริกพอได้กินค่ะ โอ้ อันนี้เดี๋ยวคุณแม่เอา อันนี้ลงไปใส่นั่นอีกด้วย ไม่ให้น้ำมันเซาะค่ะ น้ำจะได้ไหลลงไปตรงโน้นเลย เอารำไปวางไว้ตรงโน้นค่ะ ให้ปลามากิน ที่ให้อาหารปลานะคะ ตรงนี้ เดินไม่ได้แล้วค่ะ พักที่2นะคะ เนี่ยค่ะ เราก็ปลูก บวบไว้นะคะ นี่เป็นบวบใหญ่ค่ะ ผักกระเฉกผักกระถินก็มีนะคะ ไว้เก็บกินค่ะ อันนี้บวบนะคะ แก่แล้วลูกใหญ่มากค่ะเดี๋ยวให้ดูลูกมัน ให้ดูลูกไม่ใช่ลูกมัน อันนี้ให้ดูลูกบวบ นี่คือลูกเล็กๆนะคะ เดี๋ยวดูข้างในมีอีกไหมตรงโน้นก็มีเน่าด้วย อันนี้แก่แล้วค่ะ ไว้ทำพันธุ์ บวบใหญ่ค่ะ ดูใบเขา ใบใหญ่ใหญ่ ตรงนี้เป็นขอบบนนะคะ หลังจาก3 เมตรแล้วก็จะมีขุดเป็นพักนะคะ อันนี้ก็ ต้องเดินขอบๆแบบนี้ อันนี้ก็จะเอาไว้ทำพันธุ์นะคะ ไม่เก็บ นี่ค่ะ น้ำเยอะเลยค่ะสระน้ำที่คุณแม่ขุดเมื่อจะ2 ปีแล้วค่ะ นี่ต้องดึงออกบ้าง ต้นมะรุมค่ะ ไว้แกงลงนิดนึงนะคะ เพราะสูงมากเลย คือต้นมะรุม ต้นมะรุมแกงอร่อยนะคะ นี่ แกงอ่อม นะคะ ต้นไผ่ อันนี้ไม่รู้ว่าไผ่อะไรนะคะกำลังออกเลย คุณยายเมื่อวานนี้คุณยายก็แกงนะคะ แกงหน่อไม้ใส่บวบ ใส่เห็ดหูหนูค่ะ บวบก็เก็บของเรานี่แหละค่ะ บวบ โอ้ยบวบดูบวบนี่นอนแอ่งแมงเลยค่ะ ด้วยเอาไว้นี่แหละค่ะ เราไม่เก็บ ค่ะก็มีพริกนะคะมีพริกมีต้นกล้วยนะคะ พอได้กินค่ะ บวบอยู่สูงๆก็มีนะคะ อันที่เราปลูกจะมีอยู่สองประเภทนะคะ 2 ชนิดค่ะ นี่บวบแบบนี้ค่ะ บวบกลมๆ อีกชนิดหนึ่งแบบยาวๆ อาจจะรกๆหน่อยค่ะ ปลูก ไผ่ เนี่ยค่ะ น้ำขึ้นมาถึงนี่แล้วค่ะ น้ำท่วมตะไคร้แล้วค่ะ ก็ไม่เป็นไรค่ะ พอน้ำเยอะนะคะ น้ำเต็มน้ำท่วมนะคะ คุณแม่ก็จะปล่อยลงนาค่ะ ปีนี้ข้าวก็งามค่ะ ปีนี้เพราะว่า นานี้เราใส่ฝุ่นใส่ปุ๋ยคอกนะคะ ค่ะ เศรษฐกิจพอเพียงค่ะ อันนี้คือผักแพรวนะคะ ใส่ซั่วไก่ หอมค่ะ หอม ก็คือ ต้นอะไร เหมือนสะระแหน่นะคะ แต่ไม่ใช่สะระแหน่ ต้นอะไรนะ คล้ายๆสะระแหน่นะคะ เด่นตายแต่ว่ามันจะเกิดนะคะ ยังเล็กๆอยู่ กบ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  นี่ก็มีพริกค่ะ พืชผักสวนครัว นี่เชื่อไหมคะ ต้นในเนี่ย ใบใหญ่มากเลยค่ะ เนี่ยดูเทียบกับธรรมดานะคะ นี่เด็ดมะละกอใบมะละกอธรรมดาให้ดูนะคะ นี่คือใบมะละกอ เนี่ย ทำไมมันใบใหญ่จังเนี่ย ใบใหญ่ๆค่ะมะละกอค่ะ เดี๋ยวให้ดูค่ะ เนี่ยค่ะ มะละกอตัวนี้เหรอ นี่ใบธรรมดานะคะ นี่ก็นี่ใบใหญ่ มีอยู่ต้นเดียวค่ะ ใบใหญ่มาก เดี๋ยวจะ เขาจะล้มอะค่ะ เป็นแขกดำนะคะ เพราะสีดำ เอา เดี๋ยวหว่านให้ตะกี้ก็หว่านไปครั้งหนึ่งแล้วนะคะ ช่วงที่ฝนตก ส่วนมากนะคะ จะเป็นปลาเล็กค่ะ นี่ ไปใกล้ไม่ได้กลัวตก เอารำให้ รำไว้แบบนี้ โอ้ย ทำไม่ได้ กลัวตกน้ำค่ะ กลัวตกน้ำ ให้2 รอบแล้ววันนี้เนี่ย ตอนที่ฝนตกก็ให้ อุ้ยมาอยู่นี่ มีสังกะสีไหม เอาสังกะสีมาลองเนี่ย เดี๋ยวเอามาลองให้หน่อยนะ เนี่ยมาลองตรงนี้หน่อย เดี๋ยวมันพังหมดเลยเนี่ย ไปฝากเย็น ฝากเย็นขายก็ได้
เย็นไปตอนนี้ก็ไม่ทันเขาแล้วเขาไปนี่
เข้าไปไหน
เขาไปตลาด
นี่ไงข้างบนเนี่ย ใจ เห็นไหมข้างบนอ่ะ
เดี๋ยวเอาไม้มาก่อน
อย่าไปดึงมันลงนะ อุ้ยหักให้มันสวยๆหน่อยสิ หัก อย่าไปหักอย่างนั้น เวลาคนเขาใช้เขาก็จะเอาไปเก็บด้วย บางคนเขาก็ไม่ได้แกงหมดนี่ เอาไม้น่ะ
มาค้ำ
มาค้ำขึ้นไป เนี่ย เก็บผักกระถินไปขายด้วย <laughs> เอาจริงนะเนี่ย
ถ้ากรุงเทพยังพอว่า
อุ้ยอุ้ยเดี๋ยวตก นี่ตู้กับข้าวของเราค่ะ เอาผักกระเฉดมาจากหนองโน้นเหรอ
มันมีอยู่แล้วนะป้ามันอยู่ข้างบนพอน้ำมันล้นมันก็แตก
อ๋อ เอ๊ะปลาอะไรเนี่ยทำไมเยอะจังอ่ะ
แต่ถ้าเอาไอ้นี่ใส่อะ
เอาเลย
อะไรจอบกระต่ายเหรอหูหนูอะไรนั่นน่ะ
อ๋อ
ปลามันกินหมดนะแล้วก็มาใส่ไว้ตั้งเยอะ
ตัว <laughs> เหรอ
บอกเดี๋ยวจะไปปลูกตรงข้างของแกนั่นวะอย่างนี้
ตรงข้างไหน
ข้างโรงสี แล้วก็เอานี้ล้อม
เออใช่
แล้วก็จะเอาตะข่ายป้านั่นน่ะที่ให้มาน่ะให้มันถึง
ตะไคร่อะไรสีขาวนั่นเหรอ จะสั่งซื้อกระชังมาใส่ปลาอีก เดี๋ยวจะเอาปลามาลงอีก จะเอาปลานิลมาลงค่ะ
บวบ มันเน่าตรงตูด
เพราะว่ามันโดนหักโดนอะไรหรือเปล่า
ก็เน่าช่วงตูดมันนะ
ฝนมันเยอะมั้ง
พัน
เดี๋ยวเก็บพันธุ์มันไว้เยอะๆ เก็บพันธุ์ไอ้ตัวไอ้นี่ด้วยนะ ไอ้นี่
เวลามันนี่มันไม่เห็นมันนะมันตอนมันเล็กน่ะ
มันหิวเหรอ
มันกี่โมงแล้วเคยให้มัน4 โมง
ทุนในการ ขุดนะคะ ประมาณ 20,000 กว่าบาทนะ ไรนาสวนผสมของเรานะคะ เศรษฐกิจพอเพียงค่ะ คุ้มไหมกับการที่เราขุดสระนะคะ ก็ถือว่าคุ้มนะคะ คุ้มดีแล้วก็ประหยัดด้วยนะคะ ประหยัด นะคะ ปลาเราก็มีกินนะคะ มีกินตลอดไปนะคะ ไม่ต้องเอาไปใส่ในตู้เย็นละค่ะ เอาไว้ในตรงนี้ก็เป็นตู้เย็นของเรานะคะ สามารถที่จะหาอาหารได้ตลอดเวลาค่ะ แบบพอเพียงค่ะ ก็มีความสุขค่ะ